เปิดข้อความมดดำคชาภาพรวันเกิดทักษิณอายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี เผยที่มาเรียกท่านว่าพ่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก เป็นวันเกิดของทักษิณชินวัตร เราจะเห็นคนดังหลายคนอวยพรวันเกิดและล่าสุดพบว่ามดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังที่แสดงจุดยืนชัดเจนมาโดยตลอด โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพที่เคยถ่ายรูปกับทักษิณพร้อมระบุข้อความอวยพรวันเกิดว่า มดดำกับโอ๊ครู้จักกันมาครึ่งชีวิต ไม่เพียงสนิทกับโอ๊คเท่านั้นยังได้รับโอกาสเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว มดดำเรียกท่านนายกทักษิณว่าพ่อ ได้เห็นบทบาทของท่านทั้งในฐานะพ่อเพื่อน ในฐานะนายกรัฐมนตรี และอีกหลายบทบาทของท่านเราผ่านทุกสุขมาหลายเหตุการณ์ ในฐานะครอบครัวมาด้วยกัน สิบเจ็ด ปีผ่านมา มดดำขออวยพรพ่อท่านนี้ผ่านทางโลกออนไลน์ ขอให้ท่านอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้แก่ลูกหลาน และเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ให้แก่ลูกหลาน ปีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในวันเกิดของพ่อ และเป็นวันที่พิเศษที่สุดสุดกว่าปีไหนๆ เพราะน้องอิง ได้ประกาศอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกว่าพ่อจะกลับบ้านนั่นก็คือประเทศไทยแน่นอน ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ มดดำรู้ว่าพ่อคิดถึงบ้านเป็นที่สุดคิดถึงประเทศไทยเป็นที่สุดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะได้พบกันที่บ้านของเรา ประเทศของเรามดดำรอต้อนรับพ่ออยู่นะ สุขสันต์วันเกิดปีที่ เจ็ดสิบสี่ ของพ่อนะ สุขสันต์วันเกิดท่านทักษิณ